หน่วยบจัเรียมบัรชุม,ม,มาพัรสาราชการที่10จุดประสงค์นะคะ 1. เด็กรู้จักในหลวงราชการที่10หรือไม่ผู้ปกครองก็นาพระจัจกรพรของพระองค์ท่านมาดกดูนะคะแล้วก็พูดคุยถึงเรื่องราวของพระองค์ท่านแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักถึงพระองค์ท่านค่ะเด็กๆสามารถตอบได้ค่ะผู้ปกครอง,องทุกทนดเด็กด้วยนะคะตรงนี้2เด็กเนี่ยสามารถตอบได้ถึง ลักษ์ดอกไม้ของในหลวงพการที่10นะคะว่าเป็นดอกอะไรสรัญลักษ์เทพระอ,องค์ท่านเมื่อเด็กๆด,ดูคลิปแล้วนะคะผู้ปกครองก็ถามเด็กแล้วก็ทรวจวนความรู้เด็กหมายถ้าเกิดเด็กยังตอบไม่ได้ผู้ปกครองก็ช่วยตรงนี้กระตุ้นเด็กไว้นะคะข้อที่3เด็กสามารถทําความดีได้หน่่งอย่างเช่นอะไรบ้างความดีที่เด็กทำมะคะคุณแม่ นนคุณแม่ก็เขียนหน่วยได้เลยค่ะอาจจะมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้ค่ะและเด็กแล้วผูว้ป,ก,ปกครองก็บอกว่านี่นี่นะคะเป็นความดีที่ลูกได้ทําเด็กก็จะได้รู้ว่าความดีคืออะไรบ้างค่ะสี่เด็กสนใจในการทำใบงานของหน่วยหรือไม่ก็ดูนะคะว่าเด็กเนี่ยตั้งใจทําหรือเปล่าแล้วก็ตั้งใจทําจนสำเร็จหรือไม่นะคะอาจจะว่าเหมือนที้ครูบอกนะคะอาจจะเป็นวันสองวันก็ได้ค่ะ